ดีค่ะ หนูชื่อไอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ ค่ะ ก่อนที่หนูจะรู้จักผลิตภัณฑ์ F Four ของบริษัท Successmore ค่ะ หนูเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องต้นขาต้นแขนใหญ่ แล้วก็น้ำหนักคอยขึ้นตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ลดน้ำหนักได้ยากมากค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ หนูก็ได้รู้จักมารู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F Four นะคะ F Four นะคะไม่ใช่เป็นยาลดความอ้วน แต่เป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้รูปร่างเราดีขึ้นนะคะ จากเดิมนะคะที่หนูมีขนาดเอวสามสิบสามค่ะ ตอนนี้ลดเหลือแค่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะ ตั้งแต่กิน F Four ลงไปค่ะ กินในเวลาเพียงแค่ ไม่ถึง สอง เดือนเท่านั้นค่ะ ค่ะ หนูก็อยากจะ บอกต่อกับทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างอ้วนนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักลดลงยากนะคะ ก็สามารถลองรับประทาน F Four ได้ค่ะ